สวัสดีครับร้านกรนะครับร้านอยู่รังสิตคลองหนึ่งครับตัวนี้มาใหม่ล่าสุดเลยนะครับเป็น Dunk Low นะครับ Next Narure GYM Red นะครับถ้าอ่านผิดขอโทษด้วยนะครับตัวนี้เป็นไซส์ผู้หญิงนะครับก็จะเป็นวัสดุหนังทั้งหมดเลยนะครับสีแดงจะเป็นหนังนะครับแล้วก็โลโก้ปักด้วย Nike สีขาวนะครับตัวนี้เชือกจะเป็นสีเดียวกับตัวรองเท้านะครับสีแดงนะครับ ตัวนี้จะเป็นวัสดุรีไซเคิลนะครับ 30% นะครับวัสดุรีไซเคิล soft จะเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับ ก็จะเหมือนกับอีกรุ่นหนึ่งของแอร์นะครับ สีขาวล้วนนะครับของผู้หญิงนะครับตัวนี้ไม่มีผู้ชายนะใหญ่สุดแค่41นะครับ ก็สั่งได้เลยนะครับมีของนะครับพร้อมส่งเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ พื้นสีแดงเหมือนกันนะครับตัวนี้นะครับจะเป็น ตัวนี้ก็จะเป็นวัสดุรีไซเคิลเหมือนกันนะครับพื้นจะเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับพื้นจะเป็นจุดๆนะครับจะเป็นสีด่างๆนะครับเพราะเป็นวัสดุรีไซเคิลที่พื้นด้วยนะครับ ร้านก่อนนะครับฝากด้วยนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับร้านกรนะครับร้านอยู่รังสิตคลองหนึ่งครับร้านเปิดทุกวันนะครับทางร้าน รับสั่งสินค้านะครับ Nike Adidas นะครับ New Balance นะครับทุกรุ่นทุกแบบเลยนะครับ ก็ Converse Vans ยังขายอยู่นะครับก็ดูแบบได้ที่ LINE นะครับ @kron นะครับจะมีรูปพร้อมราคาให้นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับทุกรุ่นนะครับทุกแบบเลยนะครับ รุ่นที่ไม่มีขายแล้วก็พอหาให้ได้นะครับสนใจรุ่นไหนแบบไหนก็ทักมาได้เลย Nike Panda รองเท้าเด็กก็มีนะครับประมาณนี้เลยไซส์เด็กเลยนะครับ ก็มีทุกรุ่นนะครับ Converse กับ Vans ก็มีตัวใหม่ๆก็มีนะครับดูที่ LINE นะครับเหมือนเดิมนะครับ @kron นะครับร้านเปิดทุกวันนะครับส่งของทุกวันนะครับตัวนี้ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับที่ได้มา วัสดุดีมากนะครับดูได้ที่ TikTok นะครับหรือไม่ก็ที่ YouTube ก็มีนะครับชื่อเดียวกันเลยกร Converse Vans นะครับ โปรโมชั่นก็มีที่ Shopee ก็มีนะครับที่ LINE ก็มีนะครับหรือไม่ก็ที่ Facebook ร้านกรนะครับฝากด้วยนะครับสวัสดีครับ